โอเค
สวัสดีครับวันนี้มารีวิว ใบตัดนะครับตัวนี้จะเป็น เดโบนะครับ8นิ้ว นี่นะครับ8นิ้วนะครับเดโบ ก็เดี๋ยวลองดูใบตัดของสีแดงก่อน แล้วค่อยๆมาดูของรัวนะครับวันนี้มีใบคู่เลย เทสในเหล็กตัวเดียวกันแล้วดูความรู้สึก ลองตัดดูนะครับอันนี้หนา12มิลนะครับ ชึบๆเลยนะครับ หัวเหล็กนะครับเป็นเหมือนงานมิลลิ่งเลย ที่มีขยับนิดหน่อย เงามาก หัวเหล็กที่ตัดมาเงามากนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เหยียบไม่นิ่งนะครับ เหยียบนิ่งแล้ว จะมาประมาณนี้นะครับ หัวเหล็ก ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่ ดิ้น นี่ครับ เงาแวบเลย นี่ครับ เป็นกระจกเลย20เอ้ยอันนี้ตัว10อันนี้12มิลนะครับ ตัวขวางน่าจะอยู่ประมาณ20มิล ความเร็วก็ประมาณนั้นที่ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยว ดูใบมิวอกกี้กันนะครับ stop อ่ะต่อเลยต่อยัง ก็ต่อยังต่อนะ เดี๋ยวมาดูที่ใบมิวอกกี้นะครับที่ใบแถมติดเครื่องมานะครับ ว่าความคมจะเป็นยังไงนะครับ อ้าวลืมใส่ ฝาปิด ตัดเดียวเลย
ใจร้อนนะเนี่ย
ร้อนเดี๋ยวดึก ดูกันนะครับ โอ้โหพอๆกันเลย แน่นอน อันไหนวะเนี่ย ดูที่ตัวนี้แล้วกัน ถ้าดูจาก รอยนะครับ ผมว่า เดโบ ค่อนข้างผลิตไว <laughs> มา work กว่านะครับ เทียบกัน แต่ถือว่าโอเคครับ ตัดได้ทั้งคู่ด้วยความไวเท่าๆกัน ประมาณกันนะครับ อยู่ที่เราจะดัน ส่วนแผลที่ออกมาก็คือเรียบเนียน ก็มีให้ดู นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เหล็กตัวนี้เป็น ฟันมอเตอร์ประตูนะอัตโนมัตินะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเป็นพิเศษ ก็ชึบเดียวครับ ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวนี้ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูกันนะครับ
สี่เหลี่ยมด้วย
ก็มาดูเดี๋ยวมาดู ยังไม่จบมาดูขี้นี่กันเดี๋ยว ขี้เหล็ก นี่นะครับ เก็บสะอาดจริงๆ ตัวใบก็ ยังไม่มีรอยอะไรนะครับ เพราะว่า เพิ่ง test มิวอกกี้นี่เพิ่ง test ครั้งแรก เรโบก็ใบครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพิ่งจะได้มาวันนี้ ส่วน ขี้เหล็กวันนี้เยอะไหม เดี๋ยวลองมาใส่ถ้วยดูนะครับ ที่พื้น เศษที่พื้นนะครับ นี่นะครับ เศษที่พื้นจะน้อยมากนะครับ คือถือว่าออกแบบมาได้ดีมาก ก็ นี่นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือ สะเก็ดที่ออกมานะครับนี่ครับสะเก็ดที่ออกมา
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ปะ
ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ คือกัดได้ดีมาก ชิ้นเท่ากันเลยนะครับ ส่วนเรื่องความคมของเหล็กนะครับ ก็คือ ผมมองว่า เนี่ยครับ ขอบนี้ คือถ้าเราตัดด้วยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไฟเบอร์อะไรเงี้ย จะทิ้ง เขาเรียกอะไร จะทิ้งแบบ เหล็กไว้ไม่ให้เหมือนกับมันเป็นคมๆอะครับ ไม่รู้ภาษาช่างเหล็กเขาเรียกอะไร แต่อันนี้ก็คือแบบว่า คมแบบ คือไม่มีเลย <laughs> คือเราสามารถลูบได้ครับ ยกเว้นตรงนี้นะครับ เว้นตรงนี้ ตรงนี้มันค่อนข้างจะคมมาก เพราะว่ามันเป็น ตรงปลายแหลมของเหล็ก ของฟันเหล็ก แต่ถ้าเป็นแบบด้านอย่างนี้นะครับ มันไม่มีความคมเลย คือตัดหน้าตัดเหล็กคือเป็นหน้าตัดเหล็กเลย เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีมาก work ที่สุดเลย ก็ ที่ได้เครื่องมาก็เพราะว่าพี่เขาเสียสละมาให้นะครับ กับเครื่องนี้ ถามว่าใหญ่ไหม บางคน ยังไม่รู้นะครับ ผมให้ดูจาก แบตเตอรี่ ตัวฐานแบตเตอรี่นี่นะ มาถึงปลายตัวเนี่ย 40 เซนนะครับ คือมองอาจจะดูว่าเล็กนะครับ แต่มันใหญ่มากจริง ฐานถึงหลังนะครับ นี่ครับ 20 กว่าครับ 25 เซนนะครับ ประมาณนั้น คือใหญ่จริงๆนะครับ ลองกาง ตลับเมตรดูใบ 8 นิ้วแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่มาก แต่คือที่ใหญ่ ทำให้การวางน้ำหนักเครื่องบน วัสดุที่เราจะตัดเนี่ย ไม่วอกแวกครับ ถ้าเราหนีบแบบว่า วัสดุ ที่เราจะตัดดีๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เรา ทำเราเรียกว่าอะไรเราผมมาใช้ขาเหยียบ ก็เลย อย่างมันจะเลยดิ้นได้ วันนี้ครับค่อนข้างจะ work มาก เนี่ยตัวนี้ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้อง หาใครรู้บ้างว่า <laughs> พอมีใครรู้ไหมครับ คือไม่รู้จริงๆ ว่ามันออกแบบมาเพื่ออะไรครับ ไม่ใช่วันคี <laughs> แต่เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ คือรหัสเป็นรุ่นนอก ที่นอกนะ เครื่องนี้มาจากอเมริกา ไม่ค่อยชัดครับ โดยรวมแล้วถือว่า คือเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณภาพถือว่าโอเคเลยครับ วางคว่ำ ตัวกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นคือมองว่าเศษเยอะหรือยัง คือตัดได้ชิวๆนะไม่ได้ตัดแบบว่า แบบไม่ใช่ตัดแล้วเทตัดแล้วเทนะตัดได้ชิวๆเลย แล้วเราก็คือใส่ล็อกง่ายมากนะครับ <laughs> กึ๊บนิดเดียวเองแล้วตัวนี้ก็จะมาล็อกนะครับ รอบเครื่องก็คือจะเหมือนกับ คือตัวตอนที่เราเสียบแบตเรากดไว้อย่างเงี้ยเสียบแบตก็ไม่ติดนะครับเป็นระบบ safety ตัวนี้มีระบบ safety คือค่อนข้างโอเคมากครับสำหรับรอบระบาย ก็ คาดหวังนะครับอยากให้เข้ามาในไทย เร็วๆมากเพื่อให้พี่ช่างๆทั้งหลาย ได้ลองจับต้องดูครับ คือจะรู้เลยว่าแบบ สุดยอดจริงๆ สายงานเหล็กควรที่จะถามว่าควรที่จะมีไหม ก็แนะนำว่าถ้ามี <laughs> ก็ดีครับตัวนี้ คือถ้าลึกแนวลึกของใบ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อาร์ต ไป ตัวนี้นะครับ กินได้ลึกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมถือตลับเมตรแป๊บนึง ก็เนี่ยครับความลึกของ ใบก็จะได้อีกเป็น 6.5 เลยนะครับ 6.5 6.5 มิลนะครับ ก็ถือว่าลึกขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับเป็นประมาณ 2 นิ้วครึ่ง จากปกติ 2 นิ้วคือ FMCS นะครับ ของบ้านเรา สำหรับเจ้าตัวนี้ คือมันไม่ได้มาเฉพาะแบบว่า ให้ความลึกอย่างเดียวคือความแรงรอบ คุณภาพของใบด้วยนะครับ ถือว่าโอเคมาก สำหรับตัวใบ เจ้าตัวนี้ก็รู้สึกว่าพี่เขาจะสั่งมา ใบเดียว <laughs> นี่ครับใบเดียว เลยขอปาดมาเหมือนกัน ช่วงนี้ปาดหน้าบ่อย ปาดจนเขาด่าหมดแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ไว้จะมี กล้องดีๆ GoPro มาแล้วเดี๋ยวจะถ่าย รีวิวแบบเต็มวันนี้ให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ดูกันไปแบบทุลักทุเลก่อนเพราะว่ามือใหม่ครับไม่เก่งจริง เรื่องรีวิว ถนัดใช้มากกว่าครับ พูดไม่ค่อยเก่งถนัดใช้ครับ สวยจริงๆนะครับ ฐานมอเตอร์ที่บอกว่ากำลังเยอะมากเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับตูดมอเตอร์ ขนาดประมาณ12 มิลนะครับไม่ใช่12 มิล12 เซน ใหญ่มากนะครับ12 เซนลองไปวัดมอเตอร์ตัวไหนก็ได้นะครับไม่มี ผมว่าไม่มีถึงครับ บล็อกแบต ตัว ใหญ่สุดน่าจะประมาณนี้ครับน่าจะใช้ได้ใหญ่สุดคือตัวที่ว่าจะยิง10 ล้อนะครับ น่าจะเท่ากันนะตูดมอเตอร์ ออกแบบมือจับมา สองที่นะครับ ตัวนี้ โดยรวมเลย ก็ ขอจบเพียงการ <laughs> ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพูดไม่ค่อยเก่งจริง ไว้เดี๋ยวจะลองหาเหล็กหนาๆยาวๆแบนๆมาตัดให้นะครับ ก็คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ